สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนักคิดมั่งคั่งทุกคน เคยไหมคะ เวลาได้ยินคำว่า Cloud Computing แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องซับซ้อน เป็นของใหญ่ ๆ ที่มีแต่บริษัทยักษ์ใหญ่เท่านั้นที่เข้าถึงได้ เหมือนเป็นปราสาทกลางก้อนเมฆที่เต็มไปด้วยเวทมนต์อันซับซ้อนใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะพาไปรู้จักกับอัศวินก้อนเมฆตัวจิ๋วแต่แจ๋ว ที่ทำให้โลกคลาวด์เป็นเรื่องง่าย เป็นมิตรกับทุกคน โดยเฉพาะกับนักพัฒนา ซอฟต์แวร์อิสระ และธุรกิจเล็กๆ ที่กำลังเติบโตค่ะ ใครที่กำลังมองหาหุ้นเทคที่แตกต่าง มีเสน่ห์เฉพาะตัวห้ามพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอน DOCN หุ้นคลาวด์ที่คุณไม่ควรมองข้าม ทำไม DigitalOcean ถึงเป็นตัวเลือกสายมั่งคั่ง เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่มีชื่อย่อว่า DOCN หรือชื่อเต็มๆว่า DigitalOcean Holdings Inc. ฟังชื่อแล้วอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เบื้องหลังนี่ไม่ธรรมดาเลย เพราะเขาคือผู้ให้บริการ Cloud Computing หรือพูดง่ายๆ ก็คือ บริการเช่าโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคอมพิวเตอร์ ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ DigitalOcean ทำอะไรแตกต่างจากเจ้าใหญ่ยังไง ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ ปกติเวลาเราอยากสร้างบ้าน เราก็ต้องซื้อที่ดินเอง สร้างโครงสร้างเอง ลงเสาเข็มเองใช่ไหมคะ ยุ่งยากและแพงมากๆ แต่ถ้าเราอยากสร้างเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือระบบอะไรก็ตาม เราก็ต้องมีที่ดินและโครงสร้างสำหรับวางระบบเหล่านั้นค่ะ ซึ่ง DigitalOcean นี่แหละ คือ เจ้าของโครงการจัดสรรที่มีที่ดินให้เช่า พร้อมโครงสร้างพื้นฐานครบวงจร ทั้งเซิร์ฟเวอร์ที่ DigitalOcean เรียกน่ารักรักว่า Droplets เหมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่รวมกันเป็นมหาสมุทรดิจิทัล ฐานข้อมูลที่เก็บข้อมูล และระบบเครือข่ายต่างๆ แล้วมันต่างจากพี่เบิ้มในตลาดอย่าง Amazon Web Services AWS Microsoft Azure หรือ Google Cloud Platform GCP ยังไงล่ะคะ ลองจินตนาการว่า Amazon Microsoft Google เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ที่มีทุกสิ่งให้เลือกสรรซับซ้อน มีฟังก์ชันเป็นพันเป็นหมื่น บางทีเราแค่จะซื้อนมกล่องเดียว แต่ต้องเดินหาเป็นชั่วโมง แถมราคาอาจจะสูงตามความซับซ้อนนั้นด้วย แต่ DigitalOcean เขาคือ ร้านสะดวกซื้อสุดคูลที่เน้นความง่าย เน้นความเร็ว และเน้นราคาที่เป็นมิตรค่ะ เขาออกแบบบริการมาให้ใช้งานง่ายมากๆ แค่ไม่กี่คลิกก็ได้เซิร์ฟเวอร์พร้อมใช้งานแล้ว นักพัฒนาซอฟต์แวร์อิสระ สตาร์ทอัพเล็กๆ หรือธุรกิจขนาดกลาง ที่ไม่มีทีมไอทีขนาดใหญ่ ก็สามารถเข้ามาสร้างสรรค์ ผลลัพธ์บนคลาวด์ได้สบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องงมกับเมนูเป็นร้อยหน้าหรือปวดหัวกับโครงสร้างราคาที่ซับซ้อน เหมือนได้เพื่อนซี้มาช่วยทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายนั่นเอง กลุ่มลูกค้าที่แข็งแกร่ง Developer และ SMBs จุดแข็งสำคัญของ DigitalOcean คือการโฟกัสไปที่กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ๆ นั่นคือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ Developers และธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลาง Small and Medium Sized Businesses SMBs ทั่วโลกค่ะ ทำไมกลุ่มนี้ถึงสำคัญ 1. นักพัฒนา พวกเขามักจะเริ่มจากโปรเจกต์เล็กๆ ต้องการเครื่องมือที่เข้าถึงง่าย ราคาไม่แพง และมีชุมชนที่คอยช่วยเหลือ DigitalOcean เข้าใจตรงนี้ดีค่ะ เขาสร้างแพลตฟอร์มที่ Developer Friendly สุดๆ มีเอกสารประกอบที่อ่านเข้าใจง่าย มีคอมมูนิตี้ขนาดใหญ่ที่แลกเปลี่ยนความรู้กัน ทำให้คนอยากมาเริ่มต้นที่นี่ เหมือนเป็นสนามเด็กเล่น ที่พร้อมให้ลองผิดลองถูกค่ะ ขอยกตัวอย่างเช่น คุณหมูอยากสร้างเว็บไซต์ส่วนตัว หรือบล็อกเกอร์ที่อยากมีพื้นที่เก็บรูปภาพและบทความของตัวเอง แทนที่จะต้องไปเช่าโฮสติ้งแบบเดิมๆ ที่อาจจะปรับแต่งยาก DigitalOcean ก็เป็นตัวเลือกที่ง่ายและยืดหยุ่นกว่ามากค่ะ 2 SMBs ธุรกิจเหล่านี้ต้องการเทคโนโลยีคลาวด์ที่ช่วยให้พวกเขาสามารถแข่งขันกับบริษัทใหญ่ ๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล หรือมีผู้เชี่ยวชาญด้านคลาวด์เป็น 10 คน DigitalOcean ตอบโจทย์ด้วยความเรียบง่าย และราคาที่คาดการได้ทำให้ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ง่ายกว่า ขอยกตัวอย่างเช่น ร้านขายของออนไลน์เล็ก ๆ ที่ต้องการระบบจัดการสต็อก และเว็บไซต์ที่ล่มยาก หรือสตาร์ทอัพที่เพิ่งเริ่มต้นพัฒนาแอปมือถือ DigitalOcean ก็ช่วยให้พวกเขาสามารถรันระบบได้ โดยไม่ต้องลงทุนเซิร์ฟเวอร์เอง เป็นแสนเป็นล้านค่ะ ผลิตภัณฑ์และบริการหลักสร้างสรรค์ได้ไม่จำกัด ถึงแม้จะเน้นความเรียบง่าย แต่ DigitalOcean ก็มีบริการคลาวด์ที่ครอบคลุมความต้องการพื้นฐานทั้งหมดนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง Droplets Droplets อันนี้คือหัวใจของ DigitalOcean เลยค่ะ มันคือเซิร์ฟเวอร์เสมือนจริง Virtual Private Server VPS ที่นักพัฒนาสามารถเช่าไปใช้งานได้ง่ายๆ เหมือนหยดน้ำเล็กๆ แต่มีพลังมหาศาล สามารถเลือกสเปคได้ตามต้องการ จะเอาไปรันเว็บไซต์แอปพลิเคชัน หรือทดลองโปรเจกต์ต่างๆ ก็ทำได้หมดเลยค่ะ แถมเริ่มต้นแค่ไม่กี่ดอลลาร์ต่อเดือนเอง Manage Databases ฐานข้อมูลแบบจัดการ สำหรับใครที่ปวดหัวกับการติดตั้ง และดูแลฐานข้อมูลเอง DigitalOcean ก็มีบริการฐานข้อมูลยอดนิยมอย่าง PostgreSQL MySQL MongoDB ให้เลือกใช้แบบสำเร็จรูป ไม่ต้องมานั่ง config เองให้ยุ่งยาก เขาดูแลให้หมด Object Storage ที่เก็บข้อมูลแบบ Object เหมือนมีคลังเก็บของออนไลน์ขนาดใหญ่ ที่สามารถเก็บไฟล์ได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ หรือข้อมูลขนาดใหญ่ สามารถเข้าถึงได้จากทุกที่ทุกเวลา เหมาะกับการเก็บข้อมูลเว็บไซต์ หรือไฟล์มีเดียต่างๆ Networking เครือข่าย มีบริการที่ช่วยให้ระบบของเราเชื่อมต่อกันอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ เช่น การทำ Load Balancers เพื่อกระจายการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ หรือ Virtual Private Cloud VPC เพื่อสร้างเครือข่ายส่วนตัวบนคลาวด์ อนาคตของ DigitalOcean โอกาสและความท้าทาย ตลาด Cloud Computing ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเทรนด์ Digital Transformation การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล ก็ยังแรงดีไม่มีตกค่ะ ธุรกิจเล็กใหญ่ต่างก็ต้องการระบบที่ยืดหยุ่น ปรับขนาดได้ และเข้าถึงได้จากทุกที่ ซึ่งเป็นโอกาสทองของ DigitalOcean เลย โอกาส ตลาด SMBs เติบโต ธุรกิจขนาดเล็ก และสตาร์ทอัพทั่วโลกยังคงผุดขึ้นเหมือนดอกเห็ด และเป็นกลุ่มที่ต้องการโซลูชันคลาวด์ที่เรียบง่ายและคุ้มค่า ขยายบริการ DigitalOcean สามารถขยายบริการใหม่ๆ ที่ยังคงคอนเซปต์ ง่ายและเป็นมิตร เพื่อดึงดูดลูกค้าและเพิ่มรายได้ เช่น บริการ PaaS Platform as a Service ที่เน้นแพลตฟอร์ม พร้อมใช้มากขึ้น หรือ SaaS Software as a Service ในอนาคต ขยายภูมิภาค การขยายศูนย์ข้อมูลไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลก จะช่วยให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น และลด latency ความหน่วงของระบบ ขอยกตัวอย่าง การเปิดศูนย์ข้อมูลในอินเดีย ซึ่งเป็นตลาดที่มีนักพัฒนาจำนวนมาก และ SMBs เติบโตเร็ว ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจของบริษัทค่ะ ความท้าทาย แน่นอนว่าการแข่งขันในตลาดคลาวด์นั้นดุเดือดสุดๆ ค่ะ ถึงแม้ DigitalOcean จะมีจุดยืนที่ชัดเจน แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งยักษ์ใหญ่ AWS Azure GCP ยังคงเป็นผู้เล่นหลักที่มีทรัพยากรและฟีเจอร์ที่เหนือกว่า คู่แข่งเฉพาะทาง ผู้ให้บริการคลาวด์รายอื่น ๆ ที่เน้นกลุ่มลูกค้า คล้ายกันก็มีอยู่ไม่น้อย แรงกดดัน ด้านราคา การแข่งขันอาจทำให้เกิดการลดราคา ซึ่งจะส่งผลลัพธ์กระทบต่ออัตรากำไร เศรษฐกิจโลก หากเศรษฐกิจชะลอตัวธุรกิจขนาดเล็ก อาจจะรัดเข็มขัด ลดงบประมาณด้านไอที ซึ่งจะส่งผลลัพธ์กระทบต่อการเติบโตของ DigitalOcean ได้ บทสรุป หุ้น DOCN น่าสนใจสำหรับสายมั่งคั่งไหม ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่มองหาหุ้นที่มีการเติบโตในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งอย่าง Cloud Computing แต่ชอบบริษัทที่มีจุดยืนชัดเจน ไม่ต้องไปสู้กับยักษ์ใหญ่ตรงๆ แต่เน้นสร้างฐานลูกค้าที่ภักดี และเติบโตไปพร้อมกัน DOCN ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณาครับ DigitalOcean พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การเป็นม้านอกสายตา ที่โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองถนัดสร้างคุณค่าที่แท้จริง ให้กับกลุ่มลูกค้า เฉพาะทาง และทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในโลกดิจิทัลที่ซับซ้อนนี้ ดังนั้นก่อนจะตัดสินใจลงทุนอย่าลืมศึกษาข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติม ทั้งผลประกอบการงบการเงินแนวโน้มตลาด และประเมินความเสี่ยงที่ยอมรับได้ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อให้การลงทุนของเราเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ